ลวดเชื่อม YAWATA นะครับตัวนี้เป็นลวดเชื่อมมีชื่อเสียงมานานนะครับ คือช่างใหญ่ๆช่างอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยคือเขาจะรู้จักมานานแล้วลวดเชื่อมเนี่ยนะครับคือใช้ดีนะครับในโรงงานใหญ่ๆในช่างรับเหมา แบบงานเยอะๆส่วนมากก็จะใช้ลวดลวดลวดของ YAWATA นะครับตัวนี้เป็น เอฟ ที ห้าหนึ่งนะครับก็คุณสมบัติของลวดเชื่อม เอฟ ที ห้าหนึ่ง ก็คือ เชื่อมง่ายตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นลวดเชื่อมที่ว่าเชื่อมง่ายสวยแนวเชื่อมสวยแล้วก็ เชื่อมง่ายมือใหม่ๆนัก ดี ไอ วาย ด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาเชื่อมก็คือน่าใช้นะครับเชื่อมง่ายตัวนี้ เชื่อมง่ายเชื่อมดีแล้วก็ซึมลึกลวดลวดตัวนี้ครับให้ความให้การซึมลึกที่ดีนะครับ งานโครงสร้างใหญ่ๆงานที่ว่าต้องการแรงดึงสูงนะครับงานที่ว่าต้องการความแข็งแรงในการเชื่อมหรือว่าเหล็กหนาๆก็เชื่อมได้ดีนะครับเพราะว่าการซึมลึกมันสูงแล้วก็เวลามันซึมลึกได้ดีมันซึมลึกได้ได้เยอะ นะครับก็จะไม่เกิดรอยแตกนะครับเช่นเราเหล็กไปบิดหรือเอาเหล็กไปดัดหรือว่า โครงสร้างเนี่ยโดนลมโดนอะไรแรงๆก็ก็จะเหนียวนะครับสำหรับ ลวดที่ว่าซึมได้ลึกตัวนี้นะครับซึมลึกควบคุมแนวเชื่อมได้ง่ายแล้วก็การเชื่อมก็จะได้เนื้องานที่เยอะด้วยรุ่นนี้นะครับคือเราเราเชื่อมไปนี้นะครับถ้าเป็นลวดเชื่อมที่ว่าได้เนื้อน้อยเนี่ยคือเวลาเชื่อมไปรู้สึกว่า หมดไปทูบหนึ่งแล้วหมดไปสองก้านสามก้านแล้วก็รู้สึกว่ามันมันยังไม่เต็มนะครับเช่นใครที่เชื่อมแบบเหล็กหนาๆรอยเชื่อมแบบใหญ่ๆก็จะรู้ว่ามันไอ้ลวดที่ว่าได้เนื้อน้อยนี่มันมันจะมันจะเสียเวลาแต่ไอ้ลวดเนี้ยลวด YAWATA ได้ได้เนื้อเยอะก็คือเชื่อมได้เต็มเร็วเราเติมเต็มเร็ว นะครับเชื่อมได้ทั้งเหล็กบางเหล็กหนาเลยนะครับคุ้มแล้วก็งานเสร็จเร็วกับลวดที่ว่าได้เนื้อเยอะหรือใครจะไปเชื่อมเหล็กประเภทการวาไนนะครับก็เชื่อมได้นะครับอันนี้เป็นการวาไนเหล็กกล่องบาง ก็ควันน้อยแล้วก็เชื่อมง่ายจริงนะครับ control ง่ายเลยนะครับเหล็กบางๆนี่ก็คือไม่ทะลุเลยเชื่อมตอนแรกก็ออกง่าย ต้องเอามาใช้นะครับช่างเชื่อมมืออาชีพหรือว่ามือใหม่ๆเอามาใช้ได้เลยตัวนี้นะครับเชื่อมง่ายจริงเป็นเป็น YAWATA แล้วก็มี ให้แบบหลายขนาดมากนะครับของ YAWATA มีตั้งแต่เนี่ยครับ หนึ่งจุดหก มิลสองมิลนะครับ สองจุดหก สามมิลสี่มิลห้ามิลมีหมดนะครับจะใช้งานเบางานหนักเหล็กหนาเหล็กบางก็คือได้หมดแล้วก็ YAWATA ยังมีอีกอีกหลายรุ่นนะครับอันนี้เป็นรุ่น เอฟ ที ห้าหนึ่ง จะมีรุ่น S รุ่น L อะไรหลายอย่างนะครับเลือกซื้อมาให้เหมาะสมกับงานของเราได้เลยนะครับใครที่ว่ายังหาลวดเชื่อมหรือว่ายัง ยังไม่เจอลวดเชื่อมที่ว่าตัวเองชอบนะครับยังไม่มั่นใจอยู่กับลวดเชื่อมพวกนี้ ก็ลองดูของ YAWATA ก่อนนะครับลองเอาลองสักครั้งสองครั้งก็ก็รู้เลยนะครับเชื่อมง่ายควันก็น้อยด้วยนะครับพอควันน้อยเราก็มลพิษน้อยครับเชื่อมดีไม่มีกลิ่นอะไรแปลกๆด้วยนะครับเนี่ยเป็นของ YAWATA นะครับเอา เอฟ ที ห้าหนึ่งมาเชื่อมก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับสำหรับเหล็กหนาก็โอเคเชื่อมได้ดีนะครับการเชื่อมก็จะออกมาดีเหมือนกัน สามารถลากยาวๆแบบสวยงามได้เลยนะครับรอยเชื่อมที่ออกมาก็คือมันแววแบบนี้เลยก็ลวดเชื่อม YAWATA ทุกรุ่นทุกเกียวทุกรุ่นทุกทุกแบบนะครับก็สามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะครับมีขายอย่างแพร่หลายมีทั่วเลย นะครับเพื่อนๆก็ ใช้งานก็คือแนะนำตัวนี้นะครับควันน้อยเชื่อมง่ายมากเลยแล้วก็พวกเม็ดอะไรไม่ค่อยมีเวลาเชื่อมนะครับก็ดีดีคุณภาพดีนะครับก็แนะนำซื้อมาใช้ได้เลยไม่ต้องกลัวเรื่องซาเล็กเยอะไม่ต้องกลัวเรื่องควัน เยอะอะไรแบบนี้นะครับแนะนำเลยตัวนี้ YAWATA นะครับ